คนส่วนหนึ่งได้คาดการไว้ก่อนหน้านี้ละและเห็นสัญญาณเศรษฐกิจฟื้นตัวล่าช้ากว่าที่ประเมินนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีความคาดหวังเชิงบวกมากว่าการลงทุนภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งเมกะโปรเจกต์เนี่ยจะมีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีกว่านี้แต่ปรากฏว่าค่อนข้างช้านะประกอบกับราคาพืชผลทางการเกษตรสำคัญเนี่ยมันตกต่ำพร้อมๆกันโดยเฉพาะยางพารากับข้าวนะครับก็ทำให้ตัวการบริโภคภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะ
แทบไม่ขยายตัวเลยขยายตัวต่ำมากนะครับแล้วก็แนวโน้มนี้คงจะต่อเนื่องไปในปี58ด้วยนะฮะเป็นประเด็นเหล่านี้เนี่ยคนที่ติดตามเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดเนี่ยเห็นสัญญาณมาก่อนแล้วล่ะว่าเศรษฐกิจปีนี้คงจะโตไม่ถึง 1% ในขณะที่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะยังสุ่มเสี่ยงที่จะขยายตัวได้ถึง 4% หรือไม่ครับ
แสดงว่าข่าวนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยังคงโตอยู่แหละแม้ว่าจะยังโตไม่ได้ตามเป้า
ใช่ครับทิศทางก็ยังคงฟื้นตัวขึ้นอยู่ดีนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ความคาดหวังก่อนหน้านี้สูงกว่านี้ตรงนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะฮะก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องเร่งขับเคลื่อนตัวการลงทุนภาครัฐให้เร็วกว่านี้เพื่อที่จะไปกระตุ้นต่อเนื่องอย่างการลงทุนภาคเอกชนแล้วก็ทำให้ตัวกำลังซื้อในภาพรวมดูดีขึ้นนะฮะในส่วนของราคาน้ำมันดิบเองที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำคือถ้าดูเบรนท์เนี่ยประมาณ60เหรียญแล้วเฉลี่ยทั้งปี58เนี่ยคงจะต่ำกว่าปีปัจจุบันเยอะนะครับปี57เนี่ยน้ำมันดิบเฉลี่ยประมาณสัก96เหรียญแต่ของปี58มีแนวโน้มว่าน่าจะต่ำกว่า68เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นตัวเงินที่เราประหยัดได้จากค่าน้ำมันเนี่ยถ้าดูในแง่ประเทศเนี่ยเรานำเข้าน้ำมันปีหนึ่งปีก่อนนะครับ 1.1 ล้านล้านบาทนะฮะน้ำมันลง 40% ก็เท่ากับว่าประเทศประหยัดเงินได้ประมาณ 4 แสนล้านบาทนะฮะเงินตรงนี้ อาจจะอยู่ในรูปภาษีที่เอาไปลงทุนต่ออาจจะอยู่ในรูป ของผู้บริโภคเองที่ประหยัดเงินได้สัก 100,000 ล้านตรงนี้ก็คงจะมีส่วนช่วยเป็นอัพไซด์ต่อการบริโภคที่จะฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะภาพรวมในระยะที่ภาพสะท้อนนั้นเกิดขึ้นแน่นอนยังดีอยู่แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะต้องมีการประมาณกันใหม่พอ GDP ลดลงแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงตลาดหุ้น EPS ของบริษัทจดทะเบียนมีโอกาสที่จะปรับลดลงด้วยไหมคะ
จริงๆมีโอกาสนะฮะก่อนหน้านี้เรียกว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับลดประมาณการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับหลังจากน้ำมันดิบเฉลี่ยมีแนวโน้มที่จะต่ำกว่าที่ได้เคยคาดการไว้และเผอิญว่ากำไรของกลุ่มพลังงานเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างสูง ของตลาดในภาพรวมนะครับเพราะตรงนั้นก็ทำให้เป้าที่เราเคยมองกันไว้ที่ระดับ 15% น่าจะยากนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเศรษฐกิจที่มีสัญญาณว่าคงไม่ได้ ฟื้นตัวเร็วอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยคาดการณ์กันไว้ก็ทำให้ธนาคารพาณิชย์นะซึ่งเป็นอีก sector หนึ่งที่มีกำไรเยอะนะครับเริ่มลดมุมมองไอ้ตัวเป้าสินเชื่อปีหน้าลงนะครับถ้าถามกัน3เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยยังมองตัวเลขดีกว่านี้แต่ตอนนี้หลายๆธนาคารเริ่มปรับลดเป้าของปีหน้าลงละนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกำไรของกลุ่มหลักๆเนี่ยมันฟื้นตัวช้ากว่าที่ได้คาดการณ์กันไว้ก็คิดว่า ตัวเลข15น่าจะยากนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ดีเนี่ย ระดับแถวแถว10ยังเป็นไปได้สูงนะฮะอย่าลืมว่าถ้าเทียบฐานปีนี้ตัวกลุ่มพลังงานเนี่ยจะบาดเจ็บจากขาดทุนจากสต็อกน้ำมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นฐานปีนี้ค่อนข้างเตี้ยนะครับก็ยังเชื่อว่า เมื่อเทียบอัตราการขยายตัวยังเป็นตัวเลข2หลักอยู่ครับ
ค่ะ แต่พอ เราเห็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการใช้จ่ายเงินของภาครัฐที่อาจจะล่าช้าออกไปคำถามก็คือแล้วหุ้นกลุ่มรับเหมาที่ก่อนหน้านี้เคยขึ้นมารับกับโครงการต่างๆปีหน้าภาพต่างๆมันจะดูดีขึ้นไหมใครที่ยังไม่มียังพอที่จะเข้าไปทยอยสะสมหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างได้อยู่ไหมคะ
เรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับคือในตรงเนี้ยเป็นจุดที่ยังไงก็ต้องกระตุ้นนะฮะเป็นเรายังเชื่อว่าการเร่งรัดตัวรถไฟฟ้าก็ดีรถไฟรางคู่ก็ดีรวมถึงโครงการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยคงจะต้องเร่งออกมามากขึ้นนะฮะประกอบกับ backlog เดิมที่มีอยู่เนี่ยก็ทยอยรับรู้ไปได้เรื่อยๆเพราะในกลุ่มรับเหมาเนี่ยเรามีมุมมองเชิงบวกนะครับว่าจะเข้าสู่ ช่วงการลงทุนรอบใหม่ยาวในช่วง5ปีข้างหน้านะครับเพิ่นว่าตัวค่า PE ของกลุ่มรับเหมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงสะท้อนความคาดหวังเชิงบวกไว้มากพอสมควรจะสังเกตว่าหลายตัวเทรดที่ PE อย่างช.การช่างเนี่ย ถ้าดูเฉพาะกำไรปกตินะครับปีหน้าจะอยู่ที่ประมาณสัก31เท่านะฮะตัวสเตคอนอยู่ประมาณสัก22เท่านะฮะราคาที่ค่อยๆเตี้ยลงมาแบบนี้ก็จะทำให้หลายๆตัวมีความน่าสนใจมากขึ้นนะแต่ถ้าเป็นรับเหมาตัวเล็กๆหน่อยอย่างตัวซิฟโก้อย่างเงี้ยตอนนี้ PE เหลืออยู่ประมาณสัก11เท่าของประมาณการกำไรปีหน้าเราก็ยังมีมุมมองเชิงบวกในหุ้นกลุ่มเหล่านี้อยู่ครับแล้วก็
ค่ะ
จังหวะที่กำลังย่อๆแบบนี้ก็ค่อยๆหาจังหวะเก็บสะสมได้ครับ
ค่ะก็คือที่ชะลอไปจริงๆแล้วปีหน้าอาจจะมีการเร่งตัวขึ้นด้วยซ้ำ
คือเรียกว่าการรับรู้รายได้ปีหน้าไม่เพี้ยนหรอกเพราะส่วนใหญ่เป็น backlog ที่ได้เก็บสะสมไว้และทยอยทำงานอยู่ตัวเมกะโปรเจกต์ที่ล่าช้ามันก็แค่มีของใหม่เข้ามาล่าช้าเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมถามเข้ามาถึง3ตัวใหญ่เลยค่ะพี่เล็กไม่ว่าจะเป็นสเตคอนชอการช่าง ITD สนใจอยากจะซื้อทั้ง3ตัวเลยแต่ณวันนี้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง3ตัวนี้ตัวไหนที่ดูจะ มีความหวังกับเศรษฐกิจในปีหน้ามากที่สุดค่ะ
จริงๆเหมือนกันทั้ง3ตัวนะครับเป็นธีมเดียวกันหมด ลงมาใกล้ แนวรับหลักๆนะอย่างตัว ITD เนี่ย หลุดตรงแถวแถว 7.2 เมื่อวันก่อนนะครับ ตอนนี้ให้ดูเชื่อว่าตรงแถวแถว 6.50 บาทเนี่ยน่าสนใจสำหรับการเก็บสะสมเช่นเดียวกันตัวสเตคอนก็หลุดลงมาตอนนี้กำลังทดสอบแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย200วันซึ่งอยู่ที่ประมาณ 23.50 บาทอยู่นะครับก็ยังมองว่าความเสี่ยงตรงนี้ไม่น่าจะเยอะนะฮะส่วน CK ก็คล้ายๆกันนะครับ หลุดตรงแถวๆ25 บาทลงมาแต่ตัวนี้ แนวรับแถวๆ24เนี่ยยังห่างอยู่พอสมควรประกอบกับจะถูกรวมเข้าไปในตัว Set 50 ด้วยจะมีผล สิ้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัว CK อาจจะดูแข็งกว่านิดหนึ่งนะแต่ถ้าในแง่ความถูกเนี่ยเราชอบตัว STECON มากกว่าเพื่อนครับ
ค่ะที่ก่อนหน้านี้ขึ้นมาแรงๆเราไม่กล้าซื้อจังหวะที่ย่อตัวลงมานี้นะช่วงอาจจะรอได้อีกสักนิดนึงนี่คือจุดที่น่าสะสมสำหรับการลงทุนในปีหน้านะคะ
ใช่ครับ เรามองว่าการย่อตัวตรงนี้นะ ถึงแม้จะดูหลุด 1,500 จุดอยู่บ้างนะครับแต่วอลุ่มออกมาไม่มากอันนี้เป็นจุดดีนะครับฉะนั้นซื้อนิดเดียวก็สามารถเด้งกลับขึ้นมาได้นะฮะฉะนั้นตรงแกลบที่เปิดทิ้งไว้1487เนี่ยตรงนั้นน่าจะมีจังหวะของการเด้งสวยๆครับ
ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งกลุ่มที่วันนี้คุณผู้ชมถามเข้ามาเหมือนกันว่า ถ้าปีหน้ากำลังซื้อน่าจะฟื้นขึ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์น่าจะกลับมามีกำลังซื้อมากขึ้นและยังอาจจะมีแกลบที่แบงก์ชาติจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยได้ในช่วงแรกด้วยกลุ่มนี้น่าสนใจไหมคะและถ้าน่าสนใจเนี่ยตัวไหนน่าจะเป็นเป้าหมายหลักคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้ตอนจังหวะ rebound เนี่ยพวกอสังหาริมทรัพย์ก็มีความคาดหวังอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยล่าช้ากว่าที่ประเมินไว้ก็คงจะทำให้มุมมองเชิงบวกเนี่ยถูกลดทอนลงบ้างนะครับส่วนเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะลดหรือไม่ลดไม่ค่อยกระทบหรอกครับตัวหลักสำคัญอยู่ที่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคซึ่งอิงกับแนวโน้มเศรษฐกิจมากกว่าครับนะฮะส่วนในแง่ความถูกแพงเนี่ยเรายังชอบตัวศุภาลัยนะครับ เทรดที่ PE ค่อนข้างเตี้ยแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่จะถูกรวมเข้าไปในตัว SET 50 ด้วยนะครับเห็นอย่างตัวศุภาลัยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทรดอยู่ที่ประมาณ 9.6 เท่าของประมาณการกำไรปีนี้และปีหน้า PE จะลดเหลือประมาณ 8 เท่าแถมปันผลก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงเนี่ยเราคิดว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับส่วนตัวอื่นๆที่เหลือเนี่ย เราชอบอย่างตัว Q House LPN อย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะก็คือถ้ามองจากภาพทั้งกลุ่มความน่าสนใจลดลงอันนี้ต้องยอมรับว่ากำลังซื้ออาจจะไม่ได้มากกลับมามากเหมือนอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้เรื่องดอกเบี้ยก็ไม่ใช่ประเด็น
ครับ
แต่เป็นรายตัวยังมีจุดเด่นเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งศุภาลัยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะมาดูกันต่อที่ TTA ค่ะมีต้นทุนอยู่ที่ 20.80 บาท ถือต่อได้ไหมคะณระดับปัจจุบันนี้อยู่ที่
TTA
17.70 บาท
ครับก็ดูก่อนหน้านี้ฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับตลอดช่วงสัปดาห์เศษที่ผ่านมาแต่ไม่ผ่านตรงแนวต้านแถวๆ18 บาทไปปลายนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงพักแล้วก็ต้องดูฮะวันนี้จะหลุดไหมตรงแนวรับ 17.8 นะตอนนี้ดูมันจะหลุดเล็กๆนะครับอาจจะดึงจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ มีแนวรับแก็บที่เปิดทิ้งไว้ตรงแถวบริเวณ 17.3 นะ 17.3 ถึง 17 บาทเป็นจังหวะของการซื้อเพิ่มได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมถามมาว่าเมื่อสักครู่พี่เล็กบอกว่ากลุ่มที่น่าจะได้รับประโยชน์จากการลงทุนจากเรื่องของเศรษฐกิจในปีหน้ายังมีเหมือนกันณ2วันทำการที่เหลือของปีนี้ทยอยสะสมได้ไหมคะ
ก็จริงๆหุ้นย่อลงมาก็เป็นโอกาสนะครับตอนช่วงก่อนหน้าที่ดิดเร็วเกินไป
ค่ะ
ตอนนั้นก็แหมมีหลายคนคาดหวัง 1,550 นะครับ เราก็มองว่าแหมตึงนะแต่พอต่ำกว่า 1,500 เนี่ย ผมว่าดาวไซด์ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับในกลุ่มอย่างมือถือนะซึ่งตอนนี้มีความชัดเจนว่าจะประมูลคลื่น 4G นะฮะจะสังเกตว่า AIS ก็ยังดูแข็งแรงดีนะฮะจังหวะย่อตัวลงมาของ AIS ของ InTouch เนี่ยก็เป็นจังหวะของการเก็บสะสมนะฮะตัวกำไร มีความมั่นคงสูงและเติบโตเรื่อยๆปันผลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี AIS เกิน 5 InTouch เกือบ 6 ปีหน้านี่เกิน 6 ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะหุ้นเหล่านี้ย่อลงมาก็ค่อยๆเก็บหรือหุ้น อย่างบางกลุ่มอย่าง Digital TV RS เนี่ยมี Market Share อันดับ 5 นะครับในขณะที่ฐานผู้ชมดิจิทัลทีวีเนี่ยก็มากขึ้นจากการเร่งแจกคูปองดิจิทัลทีวีนะครับราคาหุ้นที่พักตัวอยู่แถว 16 บาทต้นๆเนี่ยเป็นโอกาสของการเก็บสะสม downside น้อยก่อนหน้านี้ถูกแรงขายทำกำไรกดกลับลงมานะครับเราก็มองว่าเริ่มเป็นลักษณะของการย่ำฐานอาจจะย่ำฐานจาก 16 บาทต้นสักพักหนึ่งแต่คิดว่าแถวๆนี้เป็นจังหวะของการเก็บสะสมครับ
ค่ะการที่ดัชนีหลุด 1,500 ไม่ได้มีสัญญาณอันตรายใดๆแต่ว่าเป็นจุดของการทยอยสะสมได้ด้วยนะคะ
วอลุ่มบางคือถ้าหลุดด้วยวอลุ่มเยอะๆอันนั้นถึงจะน่าเป็นห่วงมากกว่าครับ
ค่ะคุณผู้ชมถามเข้ามาถึงตัวที่พี่เล็กเอ่ยขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้2ตัวด้วยกันนะคะตัวของ InTouch มีอยู่76.50 บาทซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นหุ้นปันผลเด่นนะฮะแล้วก็ตัวกำไรมีเสถียรภาพดีแล้ว โตตาม InTouch โตตาม Advance รวมถึงตัวไทยคมซึ่ง InTouch ถือหุ้นอยู่ 41% โดยประมาณนะฮะตัวไทยคมเนี่ยกำไรโตเร็วกว่าตัว Advance ด้วยซ้ำไปนะไทยคม 6กำไรแล้วไทยคม 7 ก็ผ่านจุดคุ้มทุนแล้วแล้วปีหน้าก็รับรู้รายได้เต็มปีนะฮะส่วนข้อกังวลอื่นๆผมว่าเรื่องน้อยนะฮะงั้น InTouch ตัวหลักคือ AIS ที่เป็นสินทรัพย์หลัก 90% นิดหนึ่งในขณะที่อีก 5% เป็นตัวไทยคมเนี่ยทั้งคู่มีแนวโน้มที่ดี InTouch ก็ควรจะดีด้วยแล้ว InTouch เนี่ย discount จาก NAV ตัว M ประมาณ 20% ให้ปันผลสูงกว่าตัว AIS ประมาณสัก 0.6% เช่นถ้า AIS จ่าย 5 InTouch ก็จะจ่าย 5.6 อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันตัวเนี้ยถึงแม้จะราคาไม่ได้มี upside potential มากมายนักแต่ปันผลระดับ 6% ที่ชัวร์ๆเนี่ยผมคิดว่า เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่จะพักเงินไว้ครับ
ค่ะ กลุ่มสื่อสารตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอน ถ้ายังต้องการการลงทุนแล้วรับเงินปันผลนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวอีกตัวนึงคือ RS
ครับ
ซื้อตอนนี้เลยได้ไหมคะณระดับ 16.40 บาท
ก็อย่างที่เรียนว่าราคาหุ้นเนี่ย ถูกแรงขายทำกำไรถอยลงมาที่แนวรับตรงแถว16บาทถึง15บาท60นะตรงแถวเนี้ยเป็นแนวสำหรับการซื้อนะก็จะซื้อเลยก็สั้นๆติดตรงประมาณ 16.6 ยังไม่ผ่านนะเพราะนั้นก็คิดว่ายังไม่จำเป็นต้องเร่งรีบซื้อกวาดขึ้นไปครับ
ค่ะ
ซื้อตอนช่วงย่อดีกว่าตลาดก็ไม่ได้รีบไปไหนครับ
ค่ะ คุณผู้ชมมีหุ้นปตท.อยู่ค่ะพี่เล็กอยากจะขอความมั่นใจสักนิดนึง ฟังนักวิเคราะห์หลายเจ้าแล้วบอกว่าให้หลีกเลี่ยง หรือว่าที่มีอาจจะให้สวิตช์ไปกลุ่มอื่น คุณผู้ชมท่านนี้ถือปตท.อยู่ที่ 360 บาททำไงต่อดีคะ
จริงๆคือต้องยอมรับว่าน้ำมันเนี่ยมันต่ำกว่าของปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเราคิดว่า ในหุ้นกลุ่มพลังงานก็สะท้อนมุมมองเชิงลบดังกล่าวเนี่ยไประดับหนึ่งละนะอยากให้เป็นภาพนะครับว่าถ้าอย่างปตท.แถวนี้ก็อาจจะยังเฉยๆแต่ถ้าย่อลงมา300หรือต่ำกว่าเนี่ยเราคิดว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจที่จะเข้าไปรับนะครับยกตัวอย่างอย่างนี้ให้เห็นภาพนะครับถ้าณ300 บาทเนี่ยกำลังบอกว่า ราคาน้ำมันดิบปีหน้าเฉลี่ย80เหรียญนะปีถัดไป90ปีถัดไป100นะก็คือมีมุมมองเชิงลบ มากต่อราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยสำหรับปีหน้านะหลายคนบอกอุ้ยน้ำมันดิบปีหน้าคงจะต่ำกว่า80เหรียญแล้วปีต่อไปล่ะ90เหรียญคิดว่ายังไง
ค่ะ
นะปีถัดไป100เหรียญล่ะ คือปีหน้า80เหรียญอาจจะดูว่าแพงนะครับแต่ถ้ามองกันยาวๆเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันถูก60เหรียญแบบนี้เกิน3ปีหรอกครับนะงั้นถ้าวิวน้ำมันเปลี่ยนเมื่อไหร่หุ้นในกลุ่มพลังงานก็กลับมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
safety เนี่ย โซนนะฮะเรามาว่าแต่300ต้นๆลงไปเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะของการซื้อเพิ่มสำหรับตัวปตท.แต่ถ้าคนจะเล่นน้ำมันเนี่ยผมคิดว่าปตท.สผ.เนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่า direct play เลยกับทิศทางราคาน้ำมันนะครับณราคาปัจจุบัน 114สำหรับปตท.สผ.เนี่ยกำลัง imply 80 บาท 80 เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับปีหน้าปีถัดไป 90 ปีถัดไป 101 ซึ่งเราก็บอกว่าค่อนข้าง conservative พอสมควรนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าสผ.เกิดย่อลงมาต่ำกว่า100อีกเหมือนกับตอนช่วงสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับกำลัง imply ว่าน้ำมันมันจะต่ำกว่า70 เหรียญซึ่งเรามองว่าต่ำกว่า70 เหรียญปีหน้า อาจจะเป็นไปได้แต่สำหรับปีถัดไป80 เหรียญเนี่ยเราคิดว่า too conservative อาจจะมีมุมมองเชิงลบต่อน้ำมันมากเกินไปครับเพราะฉะนั้น หุ้นในกลุ่มพลังงานจะแกว่งตัวกว้างๆนะครับปตท.ใกล้300ต้นเป็นจังหวะซื้อสผ.ใกล้100หรือต่ำกว่าเป็นจังหวะซื้อครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะให้คุณผู้ชมได้เห็นข้อมูลชัดเจนทั้งในส่วนของเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนในช่วงส่งท้ายปี
สวัสดีครับ
2557 แล้วก็ต่อเนื่องไปถึง 2558 นะคะช่วงนี้มีอีกหนึ่งข่าวมาย้ำกับคุณผู้ชมค่ะเข้ามาซื้อขายแล้วก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมสำหรับหุ้นของ Eastern Polymer Group หรือว่า EPG ค่ะซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์และพลาสติกแปรรูปชั้นนำของโลกนะคะใช้เป็นสินค้าในชีวิตประจำวันทั้งของคนไทยแล้วก็อีกกว่า 70 ประเทศทั่วโลกค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการปรับกลยุทธ์แล้วนะคะดิฉันโสภา ฉันทารุไมยลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ